ยูกิระบายความในใจถูกตามบูลลีตลอดสองปีจนป่วยต้องทานยาต่อเนื่อง ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการเพลงนักร้องลูกทุ่ง หมอลำสาว ยูกิเพ็ญผกาหรือนาม ยูกิไหทองคำ ก็โดนกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดซ้ำยังถูกเปรียบเทียบความดังความสามารถกับศิลปินรุ่นพี่ในค่ายอีกด้วยจนมันให้เธอเกิดความเครียดสะสมและต้องเผชิญอาการแพนิคและโรคซึมเศร้า ล่าสุดสาวยูกิต้องออกมาระบายความในใจผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าหนูในนามยูกิไหทองคำที่ไม่เคยออกมาพูดตอบโต้แต่วันนี้ขออนุญาตพูดนะคะและนี่คืออส่วนอันน้อยนิดที่หนูโดนด้อยค่าบูลลี่มาตลอดสองปีที่มาอยู่บ้านไหทองคำจนคำพูดพวกนี้มันทำให้หนูกลายเป็นโรคซึมเศร้าแพนิคพวกคุณจะรู้ไหมว่าคำพูดด้อยค่าบูลลี่คนอื่นให้รู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกเสียใจคนที่เขาได้รับสิ่งเหล่านั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรลองมองย้อนว่าคุณเป็นหนูที่พยายามเดินบนเส้นทางสายนี้ด้วยความรักมาตั้งแต่หกขวบจนถึงตอนนี้หนูจริงจังตั้งใจพยายามคาดหวังกับมันมาตลอดเพราะมันคืออาชีพและชีวิตจิตใจของหนูแล้ววันหนึ่งในขณะที่กำลังต่อสู้กันอย่างเหน็ดเหนื่อยมาเจอคำพูดที่พวกคุณพิมพ์ด้อยค่าหนูมาแบบนี้ถ้าเป็นพวกคุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหนหนูเจอมาเยอะค่ะเจ็บมาเยอะด้วยอยากบอกให้รู้เลยนะคะว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้พวกคุณได้เอาชนะหนูได้แล้วล่ะค่ะเพราะกว่าหนูจะผ่านวันเหล่านั้นมาได้หนูผ่านทั้งการทำร้ายตัวเองกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับใจสั่นกลัวคนจนไม่กล้าออกไปไหนและถึงขั้นจะหยุดมีชีวิต